เอฟ ซี ก็ยังเด้งมือ ยังเป็นห่วงแต่เฮือนเจ้าอย่างแหละ ถ้าว่าเบิดเดือนนี้ก็เป็นคุณได้บัดในสงกรานต์ดังสงกรานต์พอได้บัดนี้ ขึ้นช่วงปีใหม่สงกรานต์พอดีเลย เพราะว่าเดือนนี้ก็ มื้อนี้มื้อจะค่ำก็สิบสิบเอ็ดค่ำเนาะออกมาสิบเอ็ดค่ำ สิบเอ็ดค่ำสิบสิบสองสิบสาม ต้องแฮมบัดนี้แฮม เบิดเบิดแฮมเนี่ยแม่นเบิดเลยเดือนนี้ขึ้นบ่ได้ต้องเดือนหน้าอีก อืม ใจเย็น เดี๋ยวให้มิตรเด้งแม่สร้างเล่าหันแหละ ภาษีฮอดใดบันทีใด แต่งให้จบตัวนี้แล้วก็ต้องหาเงินอีกบาทนี้ เงินขึ้นบ้านใหม่ คือเห็นเปิดเพลงถิ่มไว้อยู่ใส่นอบัด ก็จะม้อยจะมีแท้นอของน้องแตว อ่ะเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี เบอร์สุสุสุคนก็ยินดีต้อนรับซ่องสาวบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย มาพบพ่อในมื้อนี้เนาะทางสาวบุญก็ได้เข้ามาเบิ่ง ถ้าไม่สร้างบันติกกระเบื้องอยู่ที่บ้านของน้องแตวนะพ่อพี่น้องเอ้ย ดีว่า เมื่อวานนี่เนาะว่าปูนบ่พอสามศอก ทางสบุญก็ได้ซื้อมาให้พ่อพี่น้องเอ้ย ซื้อมาเพิ่มอีกสามศอบและทางแม่สร้างเพิ่น ฮึ มียังบาดนี่ ออกว่าไปไตเฮ็ดแต่ตกใจที่หน้าลำคลือมาอยู่นี่ อ่า มียังน่ะ
มักนาย
โอ้
กล่อมลูกเลยหลับ
โอ้ ไม่ใช่ว่าได้ยินเสียงเพลงอยู่ในต้นบักไผ่พี่
เปิดเพลงเสื่อมไว้อยู่
โอ
ไรงัว
้ เปิดเพลงในงัวอะก็ เคยมีหัวพี่น้องเลยเปิดเพลงในงัว
ล้างหน้าก่อนเด้อ
อ่าลองดูหามึงนะ ลองดูอ่ะอ่ะอันนี้ฮันอย่าแนวกระฟองน้ำ <laughs> เกิดอะไรขึ้น วันนี้มาอะไรคำคำมากคำเดี๋ยวตกใจว่า แต่สิใส่นอนบ่
นั่นแหละ
อืมเอายังมักนี่นะ
เอา ใบอันนั้น ใบใบตำลึง
ไม่ตำลึง
เลยนม
คือคนเฒ่าอีดีเลย
นมน้อยหนึง <laughs> นมน้อยหนึงกาแฟน้อยหนึง
เออ
ล้างก่อน
เวลามึงดูหันตึงอยู่บ่ ตกใจว่าคิดว่าถือกับเจ้าวันว่าไอ้ก็ชอบหน้าชอบตามากสิดอก หน้านำคำเครียดมากเลยพี่น้องเลย เห็นยาวออกมาโดด ตกใจบ่เลย อืม นี่นายประกาศ หาวอะไร มีแต่ ยองไว้นี่ เนาะ ยองไว้แหละ เอาในมันไปปลูกโต อืม อ๋อตัวสิหน้าเป็นสาวมื้อนี่แหละเนาะ หน้าตึงวันนี้แหละ บ่ได้เปลืองเงินซื้อครีมแล้วเอายอดตำลึงมาโบะน่ะ
เด็ดหมดแล้ว บ่ปงซับ
เออ ไม่ปวดเอาโป่งครับ นี่คือเห็นบ่ไรเพิ่น เอาต้นยังออกหมอเช้านี่
ต้นอันแหละ
ต้นดูบ่
โอ้ย
เออ
เด็ดหนาวกันเด้อ
ไปไปไป
ต้นลูกออก
เพราะว่าถ้าบ่ออกมันใหญ่ยิ่งอันตรายบ่ ต้นดูมันก็จะอยู่ใช้ก็ต้นดู อยู่ประมาณนี้เอออยู่นี่เนาะ โอ้ แล้วออก เห็ดแต่ตอมัน อืม ทางน้องแตวยังเอาออกเองบ่ด้วยว่าทางใด ถ้าว่า ตามได้ก็ถ้าจงไว้มันก็ใกล้บ้านเนาะมันใหญ่มากอะลมมา กะพายุมามันก็อันตรายไปพี่น้องเลย มื่อนี้ก็เข้ามาเยี่ยนเมสร้างเพิ่นถ่าเอายาแนว มันมาคือว่าสมอยสิมีอยู่ ไปถามน้องแตวกัน นายสร้างบ่ได้มาบอกมัน โอ้ คือสมอยสิมีได้แตว หึ ไม่สร้างบ่ได้มาบ่ ไม่สร้างนะหยุดเลยบ่มัน
มันนี้บ่ได้มา
โอ้ เออคิดว่าฉันไม่สร้างค่ะได้ซื้อนี่มา คือสิบ่มาได้บ่นี่ ค่าเวียกค่าดองสองสามหม่องเด้อเพิ่นอยากเพิ่นอยากย้ายได้ฟองน้ำเสร็จ ซื้อ ยาแนวมาเพิ่ม
น่ะ
มายายกระเบื้องนะ อืม เพิ่นบอกว่าว่าเพิ่นหยุดบ่
มื้อนี้หยุด
อืม ว่าสิเข้ามาบัดนี้เห็นแต่ลำโพงห้อยต้องแต่งในต้นหมกไฟพู้ โอ้ย ไม่สร้างแล้วไปลองแล้วเมาข้างมาจักบ่ อืม แต่เพิ่นเพิ่นได้มาแล้วบ่มื้อนี้หรือว่าเพิ่นหยุดไปเลย
บ่เพิ่นบ่ได้มา
อืม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิมาตอนแลงแต่ซ้ำนี้ยังบ่ทันเห็นอยู่
ได้ โทรตามดูค่ะ แดงเท่าไหร่เหรอ
เพิ่นอยากเมาว่าจัก
ลบไม่ดองบ่มานี่
เพราะเมื่อคืนในสอดแจ้ง
เมื่อคืนนี่ชัดแจ้งเลย
เออ
นอกเลยเนาะ อืมโทรบังดูค่ะ ตื่นแล้วบ่สิล่ะ
อืม
ตัวแล้วเนาะ มันพอดีกระเทินเลยโบมาได้ทำไมจ๊ะ ทำไมสร้าง ก็ได้จะได้ฟองน้ำ แต่เงินจกมาเมื่อวานนี่แหละ จะซื้อยาแนว ดีเบิด ยาแนวนี่ นอนยังบ่ตื่นบ่จ๊ะ เอามียังคือว่าเขาแจ้งเมื่อคืนนี่
เจ้างานดอง
อ่า
มีลำวง
มีลำวง
เลย
ไปบ่เจ้าอ่ะ
เลย
ไม่ว่าไป
ไปแต่ตอนเช้า
อืม
โอ้ เออบ่ได้มาบ่ เออเอื้อยมาแล้ว
มาไว้เลยเมื่อปะเลยนี่
เออมามาไว้เด้อ ตอนนี้แล้วเปลืองเงิน
อะไรอะไรก็
จักหน่อย
สะหน่อยเออ สะหน่อยสิมา อืมเนาะ มีแต่หาเบิ่งประตูตั้งแล้วเปิดประตู มัน ตามร่องเบิ่งเนาะเราทำร่องตามยังเบิ่ง ให้เรากอยปูนกับกอยอยู่ใกล้ๆในบัดนี้เนาะ
แต่ก่อนเอื้อยจอยบ่
หืม
ก่อนเอื้อยจอยบ่ สพอแล้ว
ส่งว่านี่บ่
เลย พอดีเลย ก็มีรวมอยู่
อืม
รวม
ตอนนั้นเด้ตอนเอื้อยยังไม่ได้ท่องน้ำพิงนะ
อืม
เอื้อยมาแต่ไทยนะเอื้อยจอย จอยนะตะกี้นะ เอลซับแปด
อืม
เดี๋ยวนี้สามสิบเอ็ดสามสิบสอง จอยเบิ้งต่างกันเท่าไรจ้ะ ใส่พอดีเลยดิทำพอดีเลยไอ้เสียมาให้อีกมีอยู่เลยสีมันมุนนะ
รวมผล
ไป <laughs> แต่ว่าใส่สบายส่งนี่นะ
เลยงาม
สองร้อยห้าสิบผลได้เป็นเงินบาทนะ
หักแพงได้สองแบบ
แพง จุเอ่ยมักซื้อซื้อแต่อยู่ไทยพุ่นนี่นะ ใส่เวลาในในร้านอาหารนะเพิ่นใส่ใส่ส่งสีดำแต่ก็ใส่เสื้อ
สีขาว
ทั้งห้านบ่เสื้อทั้งห้านเป็นเป็นสีส้ม
อืม
สิมีเสื้อซื้อห้านของเพิ่นเลยเสื้อห้านโครุงยา
อืม
แต่ส่งนี่หมอยใส่อย่างอื่นเลยถ้าเป็นส่งยีนก็ต้องสีดำถ้าสีฟ้าแบบนี้ก็ใส่บ่ได้
อืม
ต้องส่งแบบนี้ เอื้อยน่ะ มีส่งตัวนี้หั่นหาโตแบบนี้นะแต่ว่า มันมีสีดำมันซ้ำ
อืม
อืม คน มาแต่สองอะไรอีกของอะไรพวก อืม อายังไปเบิ้ลรถใกล้ลูกข่อยเนาะ <laughs> อ่าเนาะ ไปเบิ่งทางในสักหน่อยไป ตามไม่สร้างมา เด้งได้นี่ที่ว่ามา ให้ไม่สร้างเพิ่นมานี่ หาเงินกะเกียมไปได้แล้วจากมือนี่ห่วย
ได้มือได้ย่ามแล้ว
ในมือในยามเนี่ยขึ้นแล้วได้แต่เอ้ย
ได้แล้วว่า
เอาละทากันสีฟ้าของอะไรนี่
เมื่อวานนี้
เอาละมาบอกว่านี่
หน่อย
อืม อืมแต่ว่าทาแล้วยังไม่ได้เก็บเนาะ นี่ก็ต้องใส่ยาแนวมันเต็มร่องเลยมันจะงาม ใส่มันเต็มแบบนี้
ขึ้นอยู่บ่
อืมกระบดงามเท่านี้แล้วอ่ะแต่ต้องทาลำอีกรอบนึง นี่ถ้าเราทารอบเดียวเนี่ยมันยังนั่นอยู่
เออ
พุ่นบัดแล้วพุ่นบัดแล้วทำความสะอาดมันยังเรียบร้อยผมมันสีเบิ่งนางงาม เนาะทากันเปื้อนลองเบิ่ง มันก็ตัดกันนะนี่กับสีขาว อืมแดมแดมแดม
เออ บ่ได้พูด
เกี่ยงอันนี้เราทาแล้ว
เนี่ย
เอาว่านี่ตอนเอ้ยเมื่อเรามาบ่
โดยมา
อืม พอดีเลยเราติดกระเบื้องยายาแนวอย่างเรียบร้อยจังทาสีขอบทาสีขอบแล้วก็เก็บสีทั้งทั้งนอกทั้งยางให้มันจบเลยบัดนี้
เออ
เนาะ เพราะว่า เอฟ ซี ก็ยังเด้งมือ ยังเป็นห่วงแต่เฮือนเจ้าอย่างแหละ ถ้าว่าเบิดเดือนนี้ก็เป็นคุณได้บัดนี้สงกรานต์ดังสงกรานต์พอได้บัดนี้ ขึ้นช่วงปีใหม่สงกรานต์พอดีเลย
อืม
เพราะว่าเดือนนี้ก็ มื้อนี้มื้อจะค่ำก็สิบสิบเอ็ดค่ำเนาะออกมาสิบเอ็ดค่ำ สิบเอ็ดค่ำสิบสิบสองสิบสาม ต้องแฮมบัดนี้แฮม เบิดเบิดแฮมเนี่ยแม่นเบิดเลยเดือนนี้ขึ้นบ่ได้ตั้งเดือนหน้าอีก
อืม
อืมแต่ใจเย็น เดี๋ยวให้มิตรเด้งแม่สร้างเล่าหั่นแหละ ภาษีฮอดใดวันที่ใด แต่จบตัวนี้แล้วก็ต้องหาเงินอีกบัดนี้ เงินขึ้นบ้านใหม่ เหยียบได้บ่ได้ต้องให้แห้งเลยเนาะ
เออยังบ่ละ
ยังไม่ได้นี่ อืม เก็บขอบเก็บยังอีกแล้วพี่เก็บขอบทั้งนี้มาอีก เก็บขอบตามขอบตามยังพี่เบนยังว่า ดูทั้งหน้าบ้านไม่สวยเลยพี่เบนว่า <laughs> เพราะว่ายังมาแล้วเลย
ยังบ่ทันแล้ว
ยังมาทันแล้วทั้งหน้านี่มันแบบกระตูกกระติได้เนาะ มันก็เบิ่งกับบ่งาม จบจากกันนี่แล้วก็เราไปเฮ็ดเสาให้เจ้าอีกได้เนาะ
เลย
แบบซี่แล้วนี่ว่าอย่าแนวมันบ่พอนี่ก้อยแล้วก็ทิ่ม ก้อยมัน เขาต้องก้อยเทื่อละน้อยอ่ะ มันบ่พอแล้วมันยาก เพราะว่าคือน้องแต๋วนี่ ผู้ใหญ่หลายเจ้าเนาะแต่ละเจ้านี่เพิ่นก็ระบุมาให้ซอย ถ้ามันบ่พอนี่ก็ยากไว้พี่น้องคือกระเบื้องนี่แหละยังเหลืออยู่สี่แก๊ส ถ้าบ่พอลำแก๊สนี่ก็ สิซอยน้องเพิ่นได้อยู่แต่ว่าหลายแก๊สนี่ก็ซอยบ่ได้ น้องแต๋วเนาะ
อืม
แต่ว่าเออบ่พอลำแก๊สลำใดนี่ บ่มีก็สิซอยให้เงินเอื้อยและซอยออกได้อยู่ แต่ว่าสองสามแก๊สมันก็บ่ไหว ต้อง ให้แม่เราติดเบิ่งก่อนอีก ยังเหลืออยู่สี่แก๊สไว้พี่น้องไว้ทางหน้าเนาะยังเหลือเท่านี้กับเก็บขอบสองแผ่น อันนี้ก็สิให้เราเอาตัวแตกเดี๋ยวตัดใส่ อืม บ่ได้ซื้อหยังมาฝากเลย
บ่ได้
นี่ไก่อ้ายจะลงไปซื้อ
บ่รีซื้อของกินมาแหละกินข้าวบ่
น้องพิง หืม
กินข้าวบ่
บ่ได้ซื้อว่าตอนไหน
เพิ่นหากับเมือ
เมื่อกี้นี้โอ้ อ้าวแสดงว่าเราเมื่อฮอดเฮือนพอดีเอ้ยก็ออกมาเลยนี่พอเรากำลังสิเข้าเฮือนกินนี่
อืม
พอเฮือนเรา สิอยู่นอกได้เอ้ยออกมาแต่ในบ้านก็พอดีเรากำลังเปิดประตูเข้าบ้าน อ่าเราเรามาเนี่ยเมื่อกี้นี่
เลย
เอ้ยกินมาแล้ว กินข้าวกับไก่ต้ม ต้มไก่ ไก่นั่นลุงเราเป็นหมอสูตร
อืม
งานแต่งงานดองได้เป็นผู้เป็นน้องไผ่นี่กินไก่ควันไก่น้ำฟ้าควันน่ะดิ
ฉันสิกิน
สุดทำสิกิน เมื่อวานนี่ก็โตหนึ่งเมื่อนี่ก็โตหนึ่ง
อยากอยู่ไกลๆเด้
กินวะ
พอได้กินนำ
<laughs> แซ่บได้ไก่ต้มอ่ะไก่แบบว่าไก่บ้านเด้เพิ่นต้มใส่ผักขวัญอย่างมานะพอลุงเราเป็นหมอสูตรเด้ เป็นทั้งหมอสูตรเป็นทั้งศิริวัฒน์แล้วก็แต่งแก้เพิ่นก็ต้องมีไก่ ในตู้เรา แต่วันนี้ก็ มีบุญอีกเมื่อใดก็สิพาน้องพิงมาดินบุญอยู่ เนาะ อดเอาละน้องเอ้ยบาทนี่โอ้ โอ้ มายังอ่ะนะ เพิ่นเอายังมาส่งเจ้านะ
บ่แม่นของเรา
ของไผสัน
บ่รู้อยู่วัดบ่
เอาปู
อ๋ออยู่วัด
โอ้ทำบ่ไรบ่
อืม
เด็กบ่ เด็กเด็กเด็กอืม เออ
ไปเบิ่งบ่
อืมไปให้เราจังไปเบิ่งน้ำหลังเพิ่น เดี๋ยวสิใส่ตื่นก่อน เด็กที่ว่าทางเพิ่นทางย่าเพิ่นขาดอยู่เนาะ วันนี้เพิ่นก็ไล่มาโอ้ดูว่าสาธุน้ำเพิ่น ไล่มาแล้วไปเบิ่งว่าสีใส่ตื่นไห้ออกอ่างเฮ็ดจังได
สาธุเด้ออยากให้แล้วไว
โอ้ถ้าแล้วนี่เจ้านี่สำบายเด้เรือนศิลป์บรรพรถ้าลงใส่เบาสะบาดนั่งฝนตกฝนดิน
ๆเลย
แล้วอีดอกเพราะว่ากระเบื้องก็พออยู่ มีแต่ ปูนก็มีเลย
เลย
ถ้าว่าบ่มีค่าแห้งทางงานแล้วก็ว่าสีวานคนชาวบ้านช่วยกันเทแล้วอะ แล้วหลังจากที่ว่ามุ่งแหละทางงาว่าสิให้ชาวบ้านร่วมแห้งร่วมใจกันมาขุด
เทพื้น
ขุดปั๊บปั๊บหน้าดินแล้วก็มาน้ำแล้วก็เทพื้น
เออกันติ
แม่น อืมนั่นแหละ แล้วอีดอก จานเย็น บ่ได้ปีนี้กับปีหน้าโอ้ยปีหน้ากับปีฮื้อ เกือนเจ้าให้แล้วบ่ได้เดือนนี้ก็เดือนหน้า
แล้วอยู่
<laughs> ว่าเนาะซึ่งเดือนสำนีสิฮอดเดือนหน้าผลบ่นี่
ผมบ่ว่าติ
บ่ว่าติเนาะแต่เนาะ อ่า
ฝนฟ้าอากาศที่บ่ทาแล้ว
อันนี้หั่น แฟนไม้สลายังเดือหั่นจะปาดได้ให้ทั้งอันน่ะเพิ่นตีให้เลยยันฝนตกเลยยันมันพาเข้า
เลย
เพราะว่ายังเฮายังบ่มีเงินซื้อพัดลมดูดอากาศใส่ ใช้แพะไม้อันนี้ไม้แผ่นสลายังเดืออยู่เห็นอยู่
ติดทางนอกหรือทางใน
ตีทางใน
เลย
ตีใส่ทางในผมมันจะงาม มันปิดหูไว้ทางในเด้
เลย
พอเวลาฝนตกแบบมันสิบ่สาดเข้าเด้ เฮือนเอื้อยตะกี้ก็ เจ้าไว้แล้วก็ใช้พัดลมดูดอากาศ ลมดูดอากาศก็ตัวหนึ่งพันปลายสองพัน เอา เพื่อนเจ้านี่ก็ยังขาดหลายอย่างระวังให้แล้วตัวนี้แล้วแต่ไว้ ยังขาดงบ เดินไฟเข้าเฮือนอีก
ยินบ่รีว่าโรยเคีย
แล้วเจ้าบ่เดินว่าตามห้องตามจุดดอกฟืนดอกไฟ
อ๋อใส่หลอดหนึ่งก็ได้ละ
สลดหนึ่งประหยัดไฟบ่
เลย
นี่ได้ต้องเดินเครื่องน้องสาวลำฝนนี่เด้แต่ละห้องเขาต้องมีปลั๊กของเขาส่วนตัวของไฟของมันนะเด้
อืม
ถ้าเขามีเงินก็ดีน้องเอ้ย
ก็บ่ใส่ปานนั้นก็ได้ใส่แต่ดอกไฟทางนอกทางนอกครับทางใน
ของนอนบ่ใส่บ่
บ่บ่ใส่
เปลืองไฟ
เปลืองเปลืองงบ
<laughs> เปลืองงบ
เปลืองเงิน
ใส่แต่ดอกนี่ทั้งดอกหนึง
ใส่แต่ดอกหน้าดอกหนึงแล้วก็ในห้องดอกหนึง
พอ
เลย
เอ
ใส่สองดอก
อ ใส่สองสองดอกพอ
เลย
มีได้ดอกหนึ่งเนาะ
มีสองดอกแล้ว
มีสองดอกได้
มีดอกหนึง
ดอกนี่ไว้ทางหลังบ้านอันนี้ไปหนึ่งเข่าอันนี้ ตัวเอ้ยซื้อให้
อ๋อ มีมีเป็นโซลาร์เซลล์แล้ว
อืมอ่านก็ซอยประหยัดไปแล้วสัตว์เนาะ อ่ะจังว่ากันให้พี่น้องเลย นี่ก็ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ อันนี้ก็ยังโมมาบ่นี่นะ
ยังอยู่
อืม ตรงเตอไฟนี่ ยังโมมา มันก็ คือว่าแหละสมมติว่าในวัดในว่าเพิ่นเฮ็ดนี่ก็แม่นเจ้าเป็นคนเสียก่อนแม่นบ่
เลย
คือเพิ่นเฮ็ดไปซี่หลายก็เฮาเสียคนเดียวก็บ่ไหวเนาะ
เลย
คือเพิ่นตัดกระบอกกระเบื้องนี่ก็ต้อง หารกันกับเจ้า แม่นอยู่เฮาใส่น้ำเพิ่นแต่ แต่หารกัน มันมันบ่ไหวได้บางทีเพิ่นเฮ็ดเวียกไปซี่แล้วตัดไฟหลายได้เลยสิ
เลย บ่ไหวแล้วเฮายังบ่ได้หาสัก
อืม มันบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หาหยังแต่ละมื้อขนาดเอ้ย หาคุมื้อก็ยังบ่ได้ ยังสิบ่พอใช้ได้แต่ละเดือน
อืม
บัดนี้เฮามีเวียกมีงานในหมู่บ้านอีกบัดนี้เฮาสิปะสิถิ่มบ้านเมืองก็บ่ได้ อันนี้ก็ เก็บ ในบ้านในเมืองคนเสียก็เลยต้องเลยเสีย เดือนละสามสิบพัน เนาะแล้วก็
นี่ก็เขาเก็บเทื่อสิบเทื่อเศร้าเขาก็ให้ได้อยู่มันเป็นแสนเขาก็บ่มีปานนั้น ไปซอยดองเขาเจ้าก็ไปแต่สามเทื่อก็สี่แสนแล้ว
อืม
ก็ คู่เทื่อนี่ก็มีแต่ซอยแห้งเขาเจ้า
อืม เออเฮาบ่มีก็บอกเพิ่นน้องเอ้ย บอกเพิ่นนั่นแหละเฮาไปซอยเฮียงหา ไปซอยเวียกซอยงานนั่งพักล้างหญ้าล้างถ้วยล้างบ้วงก็ พอใจได้ถ้าไปเรื่อยได้เนาะ
เฮ็ดก็เฮ็ดไปแบบนั้นแหละโตยากแน่
เฮ็ดจังได๋เฮา มามา เฮามันบ่มีเฮ็ดจังได๋สาหาสิซอกสิหาค้าขายก็คือฮู้นั่นแหละลูกเต้าสิ ต้องได้อยู่เฮือนก่อนในช่วงสร้างผลิตเฮือนนี่แล้วจากจบเฮือนแล้วก็ ยามไร่ยามนาเพราะยังว่าได้ไปรับจ้างนกกาเนาะ
แม่
นกการับจ้างดำนาไปหาหน่อหมอกหน่อไม้หาเฮ็ดขายบาดนี่ ยามดอกกระเจียวไปหาขุดดอกกระเจียวบาดนี่ แต่สิมาซื้อหรอกดอกกระเจียวถ้าแม่แล้วมักมันหนึ่งกันจำเจียว
มีลายอยู่
อืม
แต่ก่อนเห็นมีลายเดี๋ยวนี้นี่จักเขาเบิด สวนมันหมดนะ
อืม ด่างบ่เบิดบ่น้ำดอกผักนะ
บ่อันนี้ <coughs> ลูกเตะ
ฮะ
ลูกเตะเป็นแต่เฮิงแล้ว
นี่ได้
เลย
ว่าเตะเจ้ากูเตะถึงดอกผักคักแท้
นอน
โอ้
นอนกลางคืนพอลูกเตะ
อืมคิดว่าล่างบ่หลอดนะคือมีแผลเจออยู่หั่นเนาะ อาสันมีแต่ว่า
ยังไม่ทาครีมซ้ำ
ลองทาหรอกงามธรรมชาติรถ คนเฮาหน้าสดๆนี่แหละ งามแบบธรรมชาติงามแบบบรรดาเบิ่งแต่งเบ้อลายกับบ่นั่น
อืม
เอื้อยหั่นแม่นว่าอะไร ส่วนลายไปงานบ่ค่อยได้แต่ง
อืม
มีมื้อนั่นแหละแต่ไปแต่งแต่งหน้า
อื
นักตาชอบ นักตาเบิ่งเพิ่นเขียนมัคคาร่าใช่ไปเขียนขอบตัวขอบตาคือขี้ตาติดตลอดใช่มันแบบเฮา
มันมัก
มันเฮาบ่เคยบ่อยดี ในบรรดาในพี่น้องเอื้อยน่ะมีเอื้อยคนเดียวที่บ่มักเสริมแต่ก็มามักแต่งแบบทาแต่งก็แม่นทาปากกับทาแป้งเท่านั้น
อืม
แบบ
งามแล้วเอ้ย
แบบว่าใน เฮาบ่เคยได้บ่ได้ไปงานในมื้อนั้นแหละมีมื้อเดียวแต่แต่งนะ
แต่ก็งามอยู่
เหมือน
งามงาม
<laughs> งามเลยเอ้ยว่าเบิ่งคือสิไปดินลิเกเถอะ นะ แต่แต่งก็คือว่าว่าได้ เฮาบ่เคยแต่งมันก็มันก็คือบ่คือ เอางามเอ่อเป็นคือธรรมธรรมดาของเฮานี่แหละ นะ ไปสั่นมีแต่รอท่าเบิ่งไม่สร้างก่อนสิมาหรือบ่มามื้อนี้ ก็ช่วงบ่ายๆแล้วเฮ้ยพี่น้องเอ้ยแต่มาก็จักเฮ็ดหยังได้แน่เนาะ สิติด
ทาสี
ทาสีหรือว่าได้สิติดกระกระเบื้องบ่หรือว่าสิทาขอบ ก่อน แต่ตามดักนะอย่าเอ้ยอยากให้รัฐติดกระเบื้องมันแล้วก่อนยังเก็บสีบัดเดียวจบเลย
เลย
มัน ถ้าติดกระเบื้องแล้วแต่เฮาอันดายายาแนวบัดนี้ยายาแนวได้เก็บสีคือจบเลย มันจังบ่ไปรัดรัดตอนนะนะ
เลย
มันก็เช็ดให้เฮือนเฮาเกลี้ยงกล้วยไปเลย อืมตัวนี้ก็ได้จะเอาผ้าเช็ดแล้วแต่มองเพิ่นเอาปูนเช็ดออกอันนี้นะ
เลย
ชุบผ้าเช็ดออกรถนี่ มองเพิ่นนั่นน่ะทิ่มปูนลงมื้อนะก็หมอก นี่เด้มันขี้มันเช็ดได้ พอเปื้อนเช็ดได้เด้ สีสีซุปซิล อืมก็นั่นนะให้พี่น้องเอ้ย นี่ก็ แม่ก็ชื่อน้องแตว เอาหาคนมาตีแผ่นวัชราให้ แผ่นผลผ้าเขา อืม ทำนี่แหละเฮือนซานน้องเอ้ย มัดซำนี่แหละ หาซำนี่บ่ได้แหละเฮือนซานแล้วทัวมีครบหมดเลย กะโหลกะโลเนาะทาทาสี ไปสันมีแต่ว่าคลิปนี้ก็สีประมาณนี้ก่อนให้พี่น้องเอ้ยทางสบุนก็ ได้ขอจบคลิปก่อนนี่ก็เงินซื้อ ปูนเมื่อวานนี่แหละน้องเอ้ยเงินของแม่ใหญ่ใจะดีอยู่ทางต่างประเทศแหละที่เอ้ยแบ่งออกมาซื้อเมื่อวานนี่มันเหลืออยู่ก็เลยซื้อมาเพิ่ม
เลย
เนาะเลย ไปสั้นคลิปนี้ไปก่อนเด้อเนาะอ่ะสบายดีเด้อ
เลยสบายดี
ไปฉะแม่สร้างก้อนบาทนี่